5 ราศีเดือนกุมภาพันธ์ ดวงการเงินเฮงสุด รวยอู้ฟู่เกินต้าน ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีดวงเฮงสุด รวยอู้ฟู่ก้าวหน้าในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นี้ ได้แก่ ราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม ดวงการเงินมีพลัง มีจังหวะดวงดาวที่แข็งแรง ภาษาทางโหราศาสตร์เรียกว่า มหาอุด อยู่บริเวณการเงินของคุณ ส่งผลทำให้มีข่าวดี มีรายได้ที่คึกคักมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนไปแล้ว การเจรจาติดต่อ อาชีพที่เป็นนายหน้าตัวแทนทั้งหลาย โอกาสที่จะได้รับข่าวดีปิดการขายได้ หรือใครที่อยากจะเปลี่ยนงานสมัครงานใหม่ จังหวะดวงดาวส่งผลดีไม่แพ้กัน ฝากเตือนเล็กน้อยคือชาวราศีธนูจะเป็นราศีที่มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นภายในบ้านภายในครอบครัว โดยเฉพาะช่วงปลายปลายเดือนกุมภาพันธ์ และเตือนเรื่องสุขภาพ การเจ็บป่วยของคนในครอบครัวต้องดูแลให้มากเป็นพิเศษ ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 18 ตุลาคมถึง 16 พฤศจิกายน ชาวราศีตุลจังหวะดวงดาวการเงินแข็งแรงมาก มีโอกาสจะได้รับเงินก้อน หรือว่าเงินที่คุณกำลังรอคำตอบอยู่ หรือแม้กระทั่งบางคนอาจเคยมีปัญหา หรือความติดขัดในเรื่องของการเงินในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ เหมือนกับมันจะมีคนมาช่วยเคลียร์ ช่วยจัดการ ช่วยคลี่คลาย มีมิตรสหายเพื่อนฝูงมาช่วยเหลือ ทำให้การเงินของคุณนั้นพบกับแสงสว่างกับทางออกที่ดี ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม ชาวราศีเมษเป็นราศีที่มาแรงมากในปีนี้ ในเดือนกุมภาพันธ์ เรื่องที่เด่นมากๆ จะเป็นเรื่องของโชคลาภ หลังวันวาเลนไทน์จะมีข่าวดีในเรื่องของโชคลาภการเงิน หรือว่าการได้อะไรมาโดยไม่คาดฝัน เหมาะสำหรับใครที่เป็นนักลงทุน หรือว่าชอบเสี่ยงโชค และยังเป็นราศีที่โดดเด่นในเรื่องของการทำงานด้วย ราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม ชาวราศีกรกฎเป็นราศีที่มีความโดดเด่น มีโอกาสที่ดีในเรื่องของการทำงานเข้ามาหลายอย่าง อาจจะเริ่มงานใหม่ หรือว่างานที่ทำไปแล้วจะเริ่มสำเร็จเป็นไปตามเป้าหมาย หรือว่าเป็นรูปเป็นร่างที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ทำให้การงานของคุณมีความก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งหรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเรื่องที่มันดูแบบไม่ชัดเจนเลย ดูเป็นเหมือนเมฆหมอกในบรรยากาศในการทำงาน พอเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์แล้ว ทุกอย่างก็คลี่คลาย ไม่ว่าจะเป็นนโยบายปรับเปลี่ยนโยกย้ายอะไรก็ตาม จะส่งผลดีต่อชาวราศีกรกฎ ราศีมีนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 13 เมษายน ชาวราศีมีนเป็นราศีที่จังหวะดวงดาวการเงินแข็งแรงมากๆ เรียกว่าถ้านับในแบบรวมของคุณ ดวงการเงินจะอยู่ในตำแหน่งที่เป็นมหาอุด เรียกว่ามีพลังมาก และส่งผลดีในเรื่องของโชคลาภด้วย เรียกว่าได้สองต่อคือเงินที่มาจากรายได้ประจำ การติดต่อการเจรจาค้าขาย จะส่งผลทำให้ผลตอบแทนที่ดี หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเสี่ยงโชค ใครที่เป็นนักลงทุน หรือชอบทำอะไรเสี่ยงๆหน่อย ราศีมีนเป็นราศีที่มีซิกเซนส์ในช่วงเดือนนี้ คุณคิดอะไรไว้ อย่าเพิ่งไปทำอย่างอื่น ต้องรีบจดเอาไว้ บางทีมันมีลางสังหรณ์แวบขึ้นมา สิ่งเหล่านี้จะทำให้เกิดโชคลาภที่ดีสำหรับชาวราศีมีน เรียกว่าจัดเต็มในเรื่องของการเงิน หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ